โอเคเราจะเรียนกันไม่นานหรอกประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ วิดีโอประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะทีนี้นะ เตรียมเครื่องมือนะ เอ่อสมุดดินสอปากกาอะไรให้พร้อมนะครับกระดาษ นี่นะครับ ทดลองกันนะครับที่เห็นนะครับก็คือ หน่วยการรู้ที่หนึ่งเหตุผลเชิงตรรกะนะครับหลักการแก้ปัญหา อืม มามาดูกันนะครับนี่ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ นี่นะครับ การแก้ปัญหาเหตุผลเชิงตรรกะคือการคิดเป็นเหตุเป็นผลนะเชิงตรรกะเนี่ย อ่านะฮะอ่ะมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็คือพอเรามีปัญหาขึ้นมานะครับ เอาปัญหาชิ้นนั้นนะ นะครับ มาแตกเป็นส่วนย่อย คือแตกยังไงนะครับเช่น เราหิวข้าวอย่างเงี้ย หิวข้าว อ่ะวิธีการแก้ปัญหาการหิวข้าวคือคืออะไร ต้องกินนะกินที่ไหนกินเมื่อไหร่กินยังไงเนี่ยก็แตกไปอีกนะครับกินอะไรเนี่ยคือแตกปัญหาออกไป ย่อยๆย่อยๆปัญหามันจะ เล็กๆลงไปเรื่อยๆนะประมาณนี้นะ มาดูข้อสองนะครับรูปแบบของปัญหาอ่ายกตัวอย่างเรื่องการกินข้าวเมื่อกี้นะ เราก็ต้องคือเรื่องกินอย่างเดียวนะครับไม่เรื่องอื่นไม่สนใจนะ อย่าเอาเรื่องอื่นมา มาปนกันด้วย อืมนะครับ อ่าสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายนะครับอันดับที่สามคัดแยกส่วนปัญหาสาระสำคัญนะครับก็คือ เราไม่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเล็กยิบย่อยซึ่งมันไม่ก่อให้เกิดปัญหาเนี่ย ไม่ต้องมาคิดรวม นะครับ อ่าสุดท้ายหรือยังสุดท้ายแล้วนะครับทั้งนี้ก็เอาลำดับมาเป็นขั้นตอนทำอะไรก่อนหลัง อ่า ต้องเรียงลำดับขั้นตอนให้ดี อย่าคิดข้ามขั้นตอนนะครับ อ่าทั้งหมดเนี้ยนะครับ เราเรียกว่า อัลกอริทึม นะครับลำดับการแก้ปัญหานะอัลกอริทึม นะครับ เรียงลำดับให้ถูกต้องอะไรก่อนหลังแยกปัญหาออกมาเป็นส่วนย่อย นะครับหารูปแบบของปัญหาอ่านะครับแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้เรามาดูครับ อันนี้ตัวอย่าง จากโจทย์ นะ นะครับ นี่เขากำลังวางแผนที่จะ ไปดูภาพยนตร์ อ่านะครับในงานเทศกาลภาพยนตร์นะครับให้ครบทุกเรื่อง นะครับ และพร้อมรับประทานอาหาร เป็นเวลานะครับในช่วงเวลานี้ครับเที่ยงครึ่งถึงสิบเอ็ด ถึง สิบสามนาฬิกาครึ่งนะครับ มีกำหนดภาพยนตร์แบบนี้ อ่า นักเรียนลอง ลองดูไว้ครับจำไว้ อ่าลองคิดดูครับเรื่องอันนี้ถ้าง่ายๆก็ ลอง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 จดลองจำนะตรงนี้นะ ข้อมูลที่มีตรงนี้นักเรียนต้องต้องจดต้องจำนะ นะครับ เรื่องฮักกี่โมง นะครับ เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับแมงมุม เป็นกี่โมง เวลา ในการเล่นกี่ชั่วโมงนะครับ เสาร์ นะครับกี่โมงถึงกี่โมงซูเปอร์แมนมีสองรอบ รอบนะครับจะดูรอบไหนก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อะไรเนี่ยหมาสงครามจักรวาลนะครับ มีเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โจทย์นะครับนักเรียน อ่า ให้ครบทุกเรื่อง เห็นไหม ให้ครบทุกเรื่อง ครับ อ่า คือลอกอ่าเขียนลงกระดาษ ไม่ต้องเป๊ะนะ เอาแค่ฮักกี่โมง เป็นเวลา หนังนี้เล่นเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะครับ อ่า ซอยๆออกมา ครับเขียนไว้ก่อน ง่ายๆนะ อ่าทีนี้ เสร็จหรือยัง บอกครูได้นะเพราะครูจะไปต่ออีกหน้าแล้ว พร้อมไหม เสร็จไหม อ่าลืมบอก เวลานักเรียนดูในมือถือนักเรียนต้องพลิกมัน แนวนอนนะเพราะมันจะได้เต็มจอ อ่า โอเคนะครับ อ่ะไปต่อนะ ปึ๊บ จากข้อมูลเมื่อกี้นะครับ เราก็ เอามา แบ่งกลุ่มภาพยนตร์ นะครับ แบ่งกลุ่มภาพยนตร์ นะครับ อ่าแบ่งกลุ่มภาพยนตร์นะครับ ไม่รู้จดทันกันหรือเปล่านะ ปึ๊บ อ่าดูภาพยนตร์ มีภาพยนตร์ที่ ฉายก่อนกินข้าว มีเรื่องนี้เรื่องนี้นี้นี้ นะครับ อ่าต่อมา ฉาย หลัง กินข้าวเสร็จแล้ว เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับอ่าอันนี้แบ่งออกมาแล้ว อ่าเพราะว่าโจทย์ โจทย์เราก็คือ ทำยังไงให้ดูครบทุกเรื่อง ครับ แต่มีเรื่องของ รับประทานอาหารอยู่ด้วย นะครับ ถูก ขวางอยู่นะครับว่า ยังไงก็ต้อง ดูทุกเรื่องแล้วมีเวลาที่กินข้าวด้วย นะครับ อ่าอย่างนี้เราแบ่งออกมาแล้วนะ อ่าเห็นไหม แต่ในนี้มันยังไม่ได้แบ่งยังไม่รู้ว่า ในหนังเนี่ยอันไหนมาเล่นก่อนเล่นหลัง นะครับ อ่ะทำยังไงต่อ ยังไงต่อ อ่า อึ๊บ อ่ะ อันดับสองครับเราเรียงลำดับ ภาพยนตร์ในช่วงเช้า นะครับ เอ๊หนังเรื่องอะไรนะมันเล่นก่อนเล่นหลัง นะครับ ก็มาคิดกันมานะครับ เรื่องนี้ เล่นตอนเก้าโมงถึงสิบโมง นะครับอ่ะปิดกล้องด้วยหนู โอเคนะครับ เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับเรื่องนี้นะ ถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องนี้นะ อ่าไดโนเสาร์ นะครับ ดูย้อนหลังได้ครับดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัด วิดีโอเก็บไว้ นะครับปึ๊บอ่าถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องนี้ นะครับสิบโมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับถึงเวลา รับประทานอาหารนะครับอันนี้คือได้ช่วงเช้าแล้ว มาดูหนังแล้ว สามเรื่อง นะครับ ทีนี้เรามาดูช่วงบ่าย นะครับจากข้อมูลที่เรามี ก็มาแจงออกมาอีก นะครับช่วงบ่าย มีเรื่องอะไรบ้างเล่นรอบไหนบ้าง เรื่องแรก ไอ้แมงมุม นะครับ ข้อมูลที่เราได้มานะมันจะถูกตัดทอนออกไปทีละอันทีละอันทีละอันนะครับ แมงมุมนะครับ ถัดมาเทพเจ้าสายฟ้า นะครับสุดท้าย อ่า ซุปเปอร์แมน นะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับเลือกดูซุปเปอร์แมนในช่วงบ่ายเนื่องจาก ในรอบช่วงเช้าซ้อนกับเรื่องไดโนเสาร์ นะครับ อ่า พอเราคิดออกมาละ ข้อมูลที่เราได้มา มันก็จะเป็นแบบนี้ จึ๊บ อ่านะครับ อันนี้คือการเรียง ลำดับข้อมูลจากโจทย์ เนาะ ให้ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่าเข้าใจไหมเอ่ย นะครับ นี่อ่า อ่านี่นะครับ โจทย์ตรงเนี้ย นะครับ ให้เอาไปคิด นะครับ ให้เอาไปคิด ว่า ทำยังไง นี่ดูครบทุกเรื่อง นะครับ ถือครบเรื่องนะครับ พร้อมในเวลานี้เขาต้อง ทานอาหารด้วยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ครูอยากให้เธอทำก็คือ เอาตรงนี้ไปทำ เขียนลงกระดาษหรือสมุดนะครับ เขียนชื่อลงไปด้วย ชื่อชั้นเลขที่นะครับถ่ายรูปส่งมา ว่า เธอเรียงยังไง นะครับ ทำได้ไหมเอ่ย ครูสอนไม่เยอะหรอกครับประมาณนี้แหละ ตอนนี้ครู ครูให้เธอ ถามครูบ้างแล้ว นะครับว่า ตอนนี้ครูอยากคุยกับเธอ ว่าไง นราพัฒน์ ยกมือคืออะไรครับ สุนทรพัฒน์
กดผิดครับ
ครับสุนทรพัฒน์ คือทำได้ไหม หรือพิมพ์มาบอกครูก็ได้ ต้องมีนะครับต้องมีส่งมาเพราะ ถ้าเธอไม่ส่งมาหาครูครูก็ไม่มีคะแนนให้เธอ นะครับแล้วเราไม่รู้ว่า เราจะต้องเรียนออนไลน์กันอีกนานแค่ไหน นะครับ ยานิสาว่าไง
หนูมองตัวหนังสือไม่ชัดอะค่ะ
เอ่อยานิสาหนูใช้ ใช้มือถือหรือว่าใช้ โน้ตบุ๊ก
หนูใช้โน้ตบุ๊คค่ะ
หนูกดปุ่มสามปุ่มทางขวามือมุมสุด มันจะมีให้ปรับ layout อ่ามันมีให้ปรับหลายอย่างอ่าลองกดดูนะ ชัดไหม อ่าแล้วคนอื่นมีคำถามไหมครับ
คุณครูครับ ผมเห็นจอไม่เต็มอะครับ
เอ่อหนูหนูใช้อะไรใช้มือถือหรือใช้พีใช้โน้ตบุ๊ก
ผมใช้มือถือครับ
หนูพลิกมือถือจับแนวนอนครับ
ค่ะขอบคุณครับ
เต็มหรือยัง
มันไม่หมุน
มันไม่ได้อะครู ผมลองแล้วอ่ะ
สุนทรพัฒน์ว่าไงเอ่ย ยกมือว่าง
มันไม่พลิกตามอ่ะ
ฮะ หนูว่าไงครับ
เออมันมองไม่เต็มจอครับผมผม เออเอียงแล้วครับ
ปกติแล้วนะครับอ่าดูฟังนะปกติแล้วอ่ะมือถือนะครับ ถ้าไม่ล็อกไม่ล็อกเรื่องการพลิกจอ นะครับในการตั้งค่าพลิกจอเนี่ย พอพลิกจอปุ๊บ ตัววิดีโอมันจะเต็มจอ นะครับแนวตั้งแนวนอนเนี่ย ถ้าเราตั้งแนวตั้งจอมันจะเล็กนิดเดียวถ้าเราพลิกแนวนอน จอมันจะใหญ่ นะครับถ้ามือถือนะมือถือนะลองไปตั้งค่าดูในตั้งค่าว่าให้พลิกจอได้นะครับ ไม่ไม่ฟิก จอนะครับส่วนส่วนบน พี ซี พี ซี โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เนี่ย มีปุ่มสามปุ่มอยู่ทางขวามือบนสุดนะครับให้เลือก การแสดงผลเอา อ่านะครับ อ่ะ มีคำถามอีกไหม
ครูคะ ต้องทำเป็นตารางแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครูไม่ fix ว่าหนูจะทำแบบไหน แต่ครู fix ว่า เธอทำยังไงก็ได้ให้เป็นผลลัพธ์ออกมาว่าเธอจะเรียงยังไง นะครับ ให้มันดูได้ทุกเรื่อง นะครับ
ค่ะ
อืม หมดคำถามแล้วเนาะ โอเค นะครับทีนี้ นี้เวลาจะออกจากจากโปรแกรมเนี้ย นะครับในมือถือมันจะมีปุ่มวางสายนะครับ นักเรียนต้องกดปุ่มวางสายนั่นออกไป เพราะถ้านักเรียนไม่กดปุ่มวางสายนักเรียนกด สไลด์จอออกไปเงี้ยมันไม่ออกนะครับ มันอยู่ในห้องนี้ตลอดนะครับนักเรียนต้องกดปุ่ม โทรศัพท์วางสายนะครับ ครับถ้าครูออกจากห้องไปแล้วปุ๊บ นักเรียนยังไม่ออกจากห้องมันก็อยู่ในห้องนี้แหละครับ นะ โอเคไหม อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปนะครับ เข้ามาใน การบ้านที่ครูสั่งไปนะครับเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับชื่อชั้นเลขที่เขียนไว้ด้วยนะ เพราะครูจะเอาเป็นคะแนน นะครับ เราจะเรียนกันประมาณ อาทิตย์ละหนึ่งวัน ลองดูก่อนเนาะ นะครับถ้ามัน ไม่มีปัญหาอาจจะเพิ่มวันหรือเพิ่มเวลาหรือเพิ่มชั่วโมงเพิ่มไปอีกนะ ครั้งแรกเราก็เรียนกันเวลาน้อยๆก่อนเนาะ นะครับ อ่า มีคำถามอีกไหมไม่มีใช่ไหมครูจะจบ การสอนแล้วนะ
คุณครูครับ มีเรียนกี่วิชาครับ
เอ่อเฉพาะของครูครูเลือกสอน ออนไลน์ ส่วนของครูคนอื่นหนูต้องไปถามคุณครูเขาว่าเขาจะเลือกสอนยังไง นะครับ อ่า
เข้าใจแล้วครับ
โอเคนะครับลองถามดูนะครูเลือกสอนแบบนี้นะของครูเนี่ยไม่ต้องมาโรงเรียน เฉพาะวิชาครูว่าใบงานครูไม่ต้องมาเอา ส่งงานครูไม่ต้องมาส่งกับครูใบงานครูคือไปทางนี้เลยส่งงานครูก็คือถ่ายรูปมานะครับที่ครูสั่งไป นะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้พร้อมแล้วกันเพราะว่าบางทีครูจะไม่รู้ของใครเหมือนกัน เอาชื่อในอ่าว่าไง พิมพ์
ครูคะกำหนดส่งตอนไหนคะครู
จริงๆมันเป็นหน้าที่เธอที่เธอต้องรีบทำรีบส่งเพราะว่าเธอ เธอเธอไม่รีบทำรีบส่งมันก็จะ ลืมไปเองเธอเธอก็จะลืม กูไม่กูไม่มีกำหนดส่งนะ ก็คือถ้าถ้าเธอไม่มีส่งเธอก็ไม่มีคะแนน
โอเคค่ะ
อ่าครับคุณครูครับแล้วเราจะส่งงานเราต้องส่งภาพที่ไหนครับ
ก็ส่งมาในห้อง ห้องห้องอันนี้ห้าห้าทับอะไรห้าทับหนึ่งทับสองทับสามสี่นะครับเธอก็ส่งมาเลย
ห้าทับหนึ่งครับ
เออหนูก็ส่งมาในห้องนั้นเลยครับลายลายห้องเรียน
โอเคครับ
เพราะว่านี่ครู ครูนัดป ห้าทั้งหมด มาสอนออนไลน์เลย นะครับแต่ตอนนี้มันมาได้สิบเก้าคนที่เห็นอยู่แต่ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าครูจะอัดวิดีโอพวกนี้เข้ามาในกลุ่มไลน์อีกรอบหนึ่ง โอเคนะ
ครับครับ
เอ่อครับก็ไม่มีคำถามนะครับ ทุกคนก็กดปุ่ม วางโทรศัพท์นะครับ เพื่อการออกจากห้องนี้นะครับ ไม่ไม่กดไม่ออกนะ โอเคนะครับ